กระผมอดิศรเพียงเกษครับ พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 2566 ผ่านสภาฉลุยนะครับ ด้วยคะแนนเห็นด้วยรับหลักการ 278 ไม่รับหลักการ 192 งดออกเสียง 2 คน เห็นได้ชัดครับแบ่งชัดเจนว่าใครอยู่กับใครใครพวกใครใครหลอกใคร การอภิปรายผมติดตามเกือบจะ 90% ครับ ฝ่ายค้านพยายามจะชี้ให้เห็นว่า รัฐบาลชุดนี้พรบงบประมาณฉบับนี้ จัดขึ้นมาเพื่อต้องการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์พูดกันสั้นๆครับ โดยเฉพาะ F-35 เนี่ยสนใจเหลือเกิน ไม่ซื้อไม่ได้ ไม่ซื้อไม่ได้ครับตั้งงบประมาณ 1 2 3 4 5 งบต่างๆที่ใช้จ่ายฝ่ายค้านชี้แจงชัดเจน ฝ่ายสสพรรครัฐบาลแน่นอนครับจะพูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อ เพราะได้มีการตกลงแบ่งเค้กกันหรือเปล่าเราไม่ทราบ งบประมาณไปตกอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ยกตัวอย่างนะครับเขาก็อ้างว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวมีสนามแข่งรถอะไรทำนองนั้นครับกระทรวงคมนาคมจังหวัดอื่นแทบจะไม่ได้เลย เป็นงบประมาณที่ไม่เป็นธรรม คุณวิสารเตชะธีรวัฒน์บอกว่าเป็นงบประมาณผีปอบ ผีปอบบ้านเราเนี่ยครับบ้านเฮานี่กินตับกินไตกินใส่พี่น้องเศรษฐกิจตกต่ำปัญหาสินค้าต่างๆอุปโภคบริโภคขึ้นราคา ราคาน้ำมันครับโอ้โหขึ้น หูฉี่เลย เรายังจะให้รัฐบาลชุดนี้แก้ไขอีกแล้วครับเขาไม่มีปัญญาแก้ไขราคาน้ำมันครับสถานีบริการ PTT Station และบางจากประกาศปรับราคาขายปลีกน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอลทุกชนิดขึ้น 0.80 บาทต่อลิตร เว้น E85 ปรับขึ้น 0.50 บาทต่อลิตร ส่วนกลุ่มดีเซลทุกชนิดคงเดิมมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2565 เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยราคาขายปลีกจะเป็นดังนี้เบนซิน 95 ราคา 52.06 บาทต่อลิตรแก๊สโซฮอล 95 ราคา 44.65 บาทต่อลิตร E20 ราคา 43.54 บาทต่อลิตรแก๊สโซฮอล 91 ราคา 44.38 บาทต่อลิตร E85 ราคา 37.24 บาทต่อลิตรแก๊สโซฮอล 95 พรีเมียมราคา 50.14 บาทต่อลิตรดีเซล B5 ราคา 32.94 บาทต่อลิตรดีเซลพรีเมียมราคา 44.36 บาทต่อลิตรโดยราคาขายปลีกข้างต้นยังไม่รวมภาษีบำรุงกรุงเทพมหานคร ขึ้นอย่างเดียวครับ ถกกันงบประมาณผ่านไปแล้วเรื่องราคาน้ำมันเนี่ย โยนให้ใครครับ ประชาชนไม่รู้จะทำยังไงถ้าราคาขึ้นคิดจะขึ้นวันนี้คิดจะลดวันนี้คิดจะขึ้นเท่าไหร่ ก็ขึ้นได้ตามสบายและจะมีรัฐบาลหาหอกอะไรหาพระแสงอะไรโทษนะครับเอาแค่พระแสงไม่ต้องถึงหอกก็ได้ ไม่มีรัฐบาลก็ปล่อยให้มันลอยตัวไปประชาชนจะยากลำบากเดือดร้อนยังไงช่างแม่มันอย่างนั้นเหรอ นี่แหละประยุทธ์เขาถึงไม่อยากให้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีแก้ปัญหาราคาน้ำมันให้ได้ จะโดยวิธีไหนก็ช่างครับงดซื้อเรือดำน้ำงดซื้อ F-35 งดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมันก็มาช่วยเหลือชาวบ้านได้ ชาวบ้านเดือดร้อนจะล้มจะตายยังจะหายใจเอา F-35 บ้าไปหรือเปล่ารัฐบาลชุดนี้ บ้าไปไหม เพราะฉะนั้นผมไลฟ์สดวันนี้ผมจึงคิดว่าผ่านก็ผ่านไปครับเราต้องตรวจสอบการใช้เงินใช้เงินไม่ถูกกาลเทศะประชาชนเดือดร้อนเกาไม่ถูกที่คัน ประชาชนเกาหลัง เสือกโทษนะครับไปเกาขาอย่างนี้ไม่ได้แก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองได้อย่างไร ราคาน้ำมันทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคขึ้นราคา เดินพาเหรดขึ้นราคาไปแล้วครับขึ้นแล้วไม่ยอมลงซะด้วย แล้วจะแก้ไขปัญหายังไงประยุทธ์จันทร์โอชา น้ำมันขึ้นราคา น้ำมันขึ้นราคาชาวไร่ชาวนาประชาชนรากหญ้าหาเช้ากินเช้าเที่ยงกินเที่ยงเย็นกินเย็นจะล้มตายเสียแล้วพวกคุณไม่รู้ร้อนไม่รู้เดือดอะไรทั้งสิ้นแหละครับเพราะคุณใช้น้ำมันฟรีบ้านหลวงอยู่ฟรีน้ำมันฟรีไฟฟรีน้ำประปาฟรีผมร้องทุกข์แม้งบประมาณจะผ่านวาระแรกแต่ความเดือดร้อนของประชาชนที่รัฐบาลชุดนี้ยังไม่ได้แก้ไม่ผ่าน ถ้าเป็นการประชุมประชาชนทั่วประเทศนะครับเขาไม่ผ่านงบประมาณให้คุณแน่นอนนี่คุณเอาพวกมากรากไปคุณเอาพวกที่รวบรวมเห็นด้วยกับการรัฐประหารไปอยู่ในกองทหารไปอยู่ในพวกสืบทอดอำนาจยกมือให้คุณคุณก็ผ่านอยู่ดีการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะเป็นมาตรการชี้ขาดว่าคุณจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกคอยดูก็แล้วกัน